ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งกะได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันกับประคำค่ะ ประคำนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นคนมาลักเอาเล็กน้อยค่ะเอาไปเลือกค่าไทยเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะ ได้เอารถกระบะมาเนาะค่ะ ไปเรียกค่าไทย ค่ะกะมีเด็กน้อยสามคนค่ะ กะประคำนี่ก็เห็นเพิ่นก็มาต่อว่าเนาะค่ะ มาต่อว่ารถคันนั้น กะ คนนั้นเพิ่นก็บอกว่าให้มาไทยเอาคนละร้อยเนาะค่ะสามคน กะสามร้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของประคำสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะ ถ้าก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของประคำพร้อมกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของประคำเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้แนวทางจังใดก็ฟังไปนำกันเนาะค่ะ ว่า เพิ่นฝันดีเนาะประคำเนาะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของประคำ เพิ่นสิให้แนวทางแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับประคำค่ะ
ฝันว่าเขาเขาจับเด็กน้อยไปเรียกค่าไถ่
ฝันว่าจัง
ให้ข้อยหาเงินไปไถ่เพิ่นว่า หาเงินไปไถ่เอาเด้อเพิ่นว่า บาดนี้โตเบิ่งก่อนหน้าสิอันก็เลยว่าสิแจ้งตำรวจนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่บ่เพิ่นว่า อันบ่อันนี้ก็จะเอามาไถ่เพิ่นว่าจะเอามาไถ่ข่อยเพิ่นว่า ไถ่จั่งใดก็เลยว่าข่อยบ่มีเงิน ข่อยบ่เอาหลายดอกเพิ่นว่า เอาผู้ละร้อยสามคนน่ะสามร้อยพอดีเพิ่นว่าจั่งใดข่อยสิมีเงินไถ่ข่อยบ่มีเงินไถ่ใดก็เลยว่า ไปหาเลาะยืมเงิน ไปหาเลาะยืมเงินมาไถ่เบิ่งก่อนหน้าเจ้าคือเว้ายากแท้ก็เลยว่าเว้าเพิ่นน่ะ บาดนี้เพิ่นสิเอารถไถเด็กน้อยไปก็เลยว่าเด็กน้อยสามคน ก็เลยไปส่องเบิ่งท้ายรถเพิ่นก็บ่มีหยัง
บ่มีทะเบียนเลย
บ่มีทะเบียนจะจ้างเจ้าก็จับข่อยบ่ได้ดอกมีแต่อันข่อยละสิเอาเงินเจ้าเพิ่นว่าคันบ่มีก็ จะค่อยอันนี้คุยกันเพิ่นว่าสิ
ค่ะ
ให้ข่อยหาเงินไปไถ่ข่อยก็ว่าอันเพิ่นว่าอันสามคนน่ะสามร้อย
ผู้ละร้อยเนาะ
ผู้ละร้อยสามคนสามร้อยเพิ่นว่า ข่อยก็เลยเครียดเครียดให้เขาเครียดให้เขานั่งกินข้าวนั่งกินข้าวก็บ่เอิ้นเขาได้เขาก็เลยว่ากินน้ำแหน่ติล่ะ อันบ่อันนี้ก็ ให้ซื้อกินเพิ่นบ่ห่วยแต่มึงยังสิให้กูอันไถ่เอาเด็กน้อยก็เลยว่านะ
ค่ะ
บัดนี้อันมาหาพ่อใหญ่นั่นพ่อใหญ่นั่นว่า อัน บ่อันนี้เด้อเพิ่นว่าไปแจ้งกำนันเด้อก็โอ้ยไปแจ้งกำนันจังไดกำนันก็บ่อยู่กำนันก็จักไปไสตัวว่า ไปเห็นกำนันไปเห็นกำนันกำนันเพิ่นว่าแจ้งตำรวจจับมันโลดโอ้ยข่อยบ่ฮู้ป้ายทะเบียนก็เลยว่า
ค่ะ
มันสิเอาเงินนำข่อยสามร้อยก็เลยว่านะ
ค่ะ
ข่อยก็บ่ได้ให้มันได้ข่อยก็ข่อยก็ได้เงิน ยืมเงินเขาได้แต่สามร้อยข่อยก็กำไว้ข่อยบ่ข่อยบ่ไถ่ได้เด็กน้อยข่อยบ่ทันไถ่เอา
ค่ะ
ค่ะ
บ่ไถ่เอาดอกว่า เลขนี่สามศูนย์เลยเด็ก
สามศูนย์
อืม
สามสามศูนย์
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 แม่น
ว่าเด็กน้อยก็สามคนสิบ่
แม่น
ค่ะ
เงินก็ให้เฮาสามร้อยไปไทยเอาเด็กน้อยน่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยนั่นเขาเอาหนีบ่
นั่น บ่ได้เอานี้มันกำลังสิเอาขึ้นรถก็เลยว่า ก็เลยว่าบ่บ่บ่ไทยบ่ไทยก็เอาเอาไปเขาว่าเบิ่งคือมันเป็นนักวิชาชีพบอกก็เลยว่านะ
ค่ะ
ส่องเบิ่งท้ายรถมันรถปิกอัพมัน ก็บ่เห็นฮอดทะเบียนรถเขาว่าสิเอาแต่มาซื้อเลขอยู่
ค่ะ
บ่เห็นฮอดอันนี้ตื่นมายามมื้อเช้าโอ้ยพ่อใหญ่ข้อยฝันเห็นรถเขาจับเด็กน้อยไปเรียกค่าไถ่ตัวว่า
ค่ะ
เป็นนำเป็นบ้านนำข่าวว่าเพิ่นว่าพ่อใหญ่เว้าก็เลยว่าโอ้ยจัก
ค่ะ
อืมค่ะ
ไผสิเป็นบ้านนำข่าวเนาะข่าวก็เลยเขาบ่ได้อันนี้ดอกก็เลยว่า
ข่าวมันก็มีซุมื้อเนาะ
มีซุมื้ออยู่มันน่ะว่าเอามาเอามาเอามาสามร้อยมันว่าจังซี่นะสามร้อยนั่นสามคนคนละร้อย
ค่ะ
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 สิบ่แม่นหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ซะแล้วบ่ฮะ
เด็กน้อยก็
เด็กน้อยสามคนเด็กน้อยผู้ผู้หญิง
อาจเป็นหนึ่งสามศูนย์ก็ได้สามสามศูนย์ก็ได้เนาะ
แม่น
แม่นค่ะ
ค่ะ
คิดว่านะเพราะว่ามันอันนี้แล้วเรือน
ค่ะ ค่ะ ก็ให้เพิ่นตัดเอาสามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
แม่น
แต่ว่าเด็กน้อยนั่นเพิ่นบ่ได้เอาไปแม่นบ่
บ่บ่ได้เอาไปเขาก็มากอดไว้ที่บัดนี้
บ่ บ่ได้เงินเพิ่นก็เลยบ่เอาฮอดเด็กน้อย
เพิ่นบ่เอาเด็กน้อยเพิ่นว่า เอ้ยก็เลยว่าอันเออมึงมาหาหลายๆเทื่อก็เลยว่าสิอันแจ้งตำรวจมาจับแจ้งโลดเพิ่นว่าเจ้าสิเอาอันหลักฐานตัวใดเบิ่งก็เลยส่องเบิ่งท้ายรถเพิ่นบ่มีทะเบียนรถเพิ่นก็บ่มีโอ้ยว่าสิ
ค่ะ อืม
ว่าสิเอาจ้าๆได้ทะเบียนรถก็บ่มีเว้ย
ค่ะ
พ่อใหญ่นั่นว่าอันมึงได้ทะเบียนรถมันอยู่บ่เพิ่นว่าสิพี่น้องกันนั่นน่ะเพิ่นว่ามึงได้ทะเบียนรถอยู่บ่บ่บ่ได้ทะเบียนรถเขาดอกก็เลยว่าจังซี่มันสิเอาเอาเขาจังไดสิเอาได้เพิ่นว่าจักเทื่อมันสิมาอีกอยู่ดอกมันคนม่วนนี่มันสิโง่มาอีกอยู่ว่ามันสิมาเอาเงินนำข่อยนี่สามร้อยนี่ว่า
ค่ะ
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 แล้วกำไว้ทีละเงินสามร้อยนี่ยืมนำพ่อใหญ่นั่น
อืม
พ่อใหญ่นั่นว่าคันมึงอันนี้แหละมึงเอาไว้เลยเด้อเพิ่นว่าสามร้อยก็เลยกำไว้มันคงเมื่อจ่อย
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า อันเพิ่นบ่เอาเด็กน้อย เพิ่นก็บ่ได้เงินเพิ่นเครียดบ่
เพิ่นก็บ่ได้เงิน เพิ่นก็หนีเพิ่นก็เครียดเพิ่นก็หนีเพิ่นก็ว่าเว้าท้าทายว่าให้แจ้งมาจับโลดเอาหลักฐานหยังก็บ่ได้ดอกทะเบียนเขาก็ถอดออก
อืม ค่ะ
เพิ่นว่า
ค่ะ
แนวคนที่หาลายแนวนั้นเนาะ
ค่ะ เพิ่นมา
ค่ะ
ก็เลยว่า
จักคนปะคะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวขับรถมาเลย
ขับรถมาเลยใส่เด็กหน่อยไปโอ้ตัว
รถปิกอัพคือรถตู้
รถปิกอัพ
อืมเป็นรถกระบะ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพซองน้ำซองน้ำบัดนี้เด็กหน่อยเด็กหน่อยมันขึ้นลงมาลงมาสูว่าลงมามันก็ลงมาลงมาหา
เนาะ
เอิ้นลงมามันก็ลงมา
มันลงมามันไปเพิ่นว่าลงไปหาเขาซะเพิ่นว่าเพิ่นบอกเพิ่นให้เด็กหน่อย
อืม
โอ้
อืม
ลงไปเพิ่นว่าบ่
เออลงไปเพิ่นว่าลงไปก็ปืดรถออกเลยนี่เลย
เพิ่นเครียดเพิ่น
เด็กน้อยก็หลั่งลงเลย
เพิ่นเขียด
เด็กน้อยก็หลั่งลงเลยบ่คุณแม่
เด็กน้อยก็มามาเลยที่บัด
ลงจากรถมา
คุณแม่ก็บ่
แล้วก็พา
เลย
ได้เสียเงิน
มันกินข้าวกินหยังที่บัดกินข้าวกินข้าวอีหลากินข้าวบักลาว่า
โอ้
พากันกินข้าวหัวขวนกันแซวที่บัดเพิ่นดีใจเพิ่นเขาบ่จับเพิ่นไป
อืม
ค่ะ
เท่านั้นก็ว่าสิจับจับไปจ่อตาได้นั่นเพิ่นว่าจับไปขายให้เขาจ่อตา
อ
อืม
เพิ่นว่า
ืม
เพิ่นเว้านั่นมันก็ย้านอยู่เลยเด็กน้อย
ค่ะ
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 ก็สิเห็นนั่นก็สิเห็นมันฮ้องไห้น่ะนะฮ้องไห้อุ้ยแต่ว่าจังไดสิจับเด็กน้อยไปหยังจับไปจ่อตาเพิ่นว่ามันก็ไห้ติละบาดนี้
ว่า
ค่ะ
ค่ะ
พ่อแต่ว่าเพิ่นมาจับไปเจ้าตาเล็กน้อยก็ให้ทีเดียวเล็กน้อยย่าน
ไห้ เด็กน้อยก็ย้านมันก็เลยย่างไปเบิ่งเป็นจังไดก็กับเด็กน้อยเดียวนี้หมู่จับมันไปเรียกค่าไถ่ได้เพิ่นว่าเอามาให้เด้อสามร้อยเพิ่นว่าสิผู้ละร้อย
อืมค่าไทย
ค่าไถ่นั่น
ค่ะ
สามร้อยให้ได้นะสามร้อยเพิ่นว่าตกก็หาเลาะยืมน้ำพี่น้ำน้องได้เงินสามร้อยก็โอ้จะแม่นกูหายืมยากเด้ว่ากูสิไถ่เอาเด็กน้อยนี่แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ยืมได้แล้วยืมได้แล้วบ่ให้ยืมดอกเพิ่นว่าพ่อใหญ่นั่นก็ได้คำเอาซาเพิ่นว่าเขาก็บ่ให้ไถ่ดอกเด็กน้อยมันกลับมาหาเฮาเบิดแล้วเพิ่นว่า
อืม
พ่อใหญ่นั่นก็ได้เอาซาเงินสามร้อยมึงเอาซาเพิ่นว่ากดว่าพี่น้องกันนี่ล่ะ
ได้เทั้งเงินได้เทั้งคนเนาะ
ได้ทั้งเงินได้ทั้งลูกหลานมา
เพราะว่าเขาปล่อยลงเนาะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้พาเด็กน้อยมากินข้าวนี่ มากินอยู่เรือนบ่คุณแม่โอ
กินอยู่เรือน มันก็อันนี้แล้วล่ะบัดนี้กินกินแล้วมันก็เล่นแซวแซวหยอกกันแซวแซวที่เพิ่นม่วนเนาะ
้
ค่ะ
เพิ่นม่วนเพิ่นบ่ถูกจับเขาว่าสิจ่อตาเพิ่นก็ให้ติล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ไห้เป็นวน ๆ เลยเนาะ
เอ้ยเป็นตาเหลือตนเด้เนาะเด็กน้อยมันแนวมันถูกจับแนวคนอื่นจับไปมันก็ย้านมันก็สั่นมันก็ไห้ตั่ว
ค่ะเทิงผู้
ค่ะ
ค่ะ
หญิงเทิงผู้ชายเนาะค่ะ
เทิงผู้หญิง
อืม
แต่ว่าบ้านเลขที่นี่ก็สำคัญเนาะเพราะว่าได้เล็กน้อยซ้ำว่าประคำได้เลี้ยงเอาเนาะได้
ผู้ชาย สำคัญ ซ้ำว่าลูก
ให้กินข้าวกินน้ำเนาะ
เอามาก็ให้กินข้าวแล้วย้านมันหิวก็เลยว่ากินข้าวติละลูกมันก็พากันกินข้าวแซ่บแซ่บมันก็หัว้แซ่บ
ค่ะ ค่ะ โอ
อืม เพิ่นผู้ใหญ่ปานใดปะ
แซ่บติ
เพิ่นอายุประมาณจักปี
ห่วยกำลังซ้ำเด็กน้อยซ้ำบักโอ้ยอย่าแฝดอย่าแน่หลานเถอะเนาะ
อืม
ค่ะ
บักอันนั้นเจ้านั่นล่ะบักใหญ่นั่น
หกปีเจ็ดปี
บักใหญ่นั่น หกเจ็ดปีนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
มันก็ให้ แล้วโตก็เลยเฮ็ดจักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วตนเด็กน้อยก็เลยว่าเอาหาเงินมาไถ่พุ่นน้องข้อยบ่มีเงินแล้วข้อยสิหายืมติก็ไปหายืมผัดไปได้จับเจือได้ได้ผัดปล่อยคนบัดนี้เฮาได้เงินเฮาสิไถ่ผัดปล่อยคนเอาไปซะเพิ่นว่า
ค่ะ เออ ค่ะ
เจ้าของ
เงินก็เอาไปโลด
เจ้าของเงินก็บ่เอาเนาะ
เจ้าของเงินก็บ่เอากำไว้ซะเพิ่นว่า
ค่ะได้เทั้งคนเทั้งเงิน
ก็เลย ตีตัวเลขจากความฝัน สามสามศูนย์ หนึ่งสามศูนย์
อืม
เนาะ แล้วก็กันบ้านเลขที่ไว้นำเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ บ้านเลขที่นี่ สามเก้า เนาะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันแล้วก็ตัวเลขที่คุณแม่ตีให้ เอฟ ซี ทางช่องของเราเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะ ประคำนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันเห็นคนเนาะค่ะที่มาจับเอาเล็กน้อยเพิ่นว่าเนาะค่ะกะขี่รถกระบะมาเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นกะเลยเอาเล็กน้อยขึ้นรถค่ะกะมีผู้หนึ่งเนาะค่ะกะ จับเด็กน้อยขึ้นไปค่ะทั้งรถเด็กน้อยกะ ห้องไห้เนาะค่ะ แต่ว่าประคำนี่ก็ไปพ้อค่ะ เพิ่นก็ว่าเฮ็ดให้เด็กน้อยเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็ เพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ เด็กน้อยก็เป็นสามคนเนาะค่ะก็ให้ไปไทยเอาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ผู้ละคนคนละร้อยเพิ่นว่าค่ะ ก็มีสามคนค่ะก็ ตัวเลขของเพิ่นก็สามสามศูนย์ค่ะสามสามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ สามเก้าก็คือบ้านเลขที่เพิ่นเนาะค่ะ ก็หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมมาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันนำลำรวยๆแห้งๆปังๆ ไปกับความฝันของประคำเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ